ว้า ไม่ได้ฟังเพลงเลยแก
เธอ อยู่ไหนอะ
กูไลฟ์สดอยู่
อะไรนะ
ไม่มีมันไม่สนใจยายแล้ว
วันนี้วันที่10นะ
วันนี้วันที่10มึง unsend ของกูใหญ่เลยนะ เมื่อกี้มึง unsend เลย unsend เลย
ยายรออยู่ รออายคนนะแก อีกวันนะอีกวันผิดเดือน
ทุกวันผิดเดือนหลายรอบแล้วนะ เฮ้ยเบลทำไรอ่ะ
วางไว้
เธอ
เสร็จแล้ว
คุยกับเราก่อนดิ
ทำไมอ่ะมันคือหมุนไม่เสร็จขนาดนั้นเลยเหรอ
พวกเธอคุยกับเราหน่อย
ขอโทษทีช่างเราแก่แก
เข้าใจยัง มันไม่คุยกับเรานะไม่มีใครคุยกับเรา
เบลไม่ทักเลยไม่ทักเรา
เฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยฮัลโหลอะ
โอ้ยเสียลูกเขาสวยขึ้นไหมเนี่ยหน้าสวยขึ้นเยอะเลย
มันขับรถอยู่
ไปขับรถก่อนไป
หน้าสวยก็มาจีบสิ
Easy on me มีคนบอกกูว่าอย่าเงียบก่อน
อยากฟัง
โอ้โห
โห
ไปแล้ว ไปแล้ว
กูไลฟ์สดอยู่ไง
ดีนะปิด
ไม่อยาก